วันนี้นะคะก็จะพามาส่องภรรยาสาวคนสวยของคุณปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะ พรรคอนาคตใหม่นะคะ เรียกว่าสวยไม่เบาค่ะ แถมดีกรีเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะ เปิดภาพภรรยาสาวชาวฝรั่งเศสของคุณปิยบุตรค่ะ ผู้ครองหัวใจนักการเมืองหนุ่มไฟแรงกับดีกรีที่ไม่ธรรมดาค่ะ ถือได้ว่าเป็นนักการเมืองหนุ่มมาแรงนะคะ แล้วก็กำลังเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในขณะนี้ ที่ผันตัวเองนะคะจากอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ มาลงเล่นการเมืองอย่างเต็มตัว ในฐานะเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ สิ่งหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ นอกเหนือจากความแน่วแน่ของนโยบายที่ตรงใจคนรุ่นใหม่ นั่นก็คือหน้าตาที่หล่อตี๋และก็ดูดีไม่แพ้พ่อของเหล่าฟ้าทั้งหลาย อย่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคนะคะ ที่สาวๆเนี่ยแห่กรี๊ดค่ะ แต่ทว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าคุณปิยบุตรนั้นไม่ได้โสดแล้วนะคะ เพราะเจ้าตัวนั้นได้แต่งงานแล้วก็มีภรรยาเป็นสาวสวยนะคะ ตาน้ำข้าวค่ะ เธอเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ ดีกรีเนี่ยก็ระดับด็อกเตอร์ทีเดียวค่ะ เธอชื่อนะคะ ด็อกเตอร์ เออร์เชอร์นี่ เมริโอค่ะ ซึ่งดีกรีก็ไม่ธรรมดาค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ โดยทั้งคู่นั้นพบรักแล้วก็ตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หากใครเนี่ยยังไม่เคยทราบหรือไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยรวบรวมนะคะ รูปภาพหวานๆค่ะ เอามาให้ดูค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากกระปุก ดอทคอม มาณที่นี้ด้วยค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า